เนี่ยปลูกก็แบบนี้ระบบเดียวกัน
สวัสดีครับลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับเดี๋ยวสาธิตให้ลูกค้าของเราดูนะตอนนี้
เห็นไหม ครับคุณมือถือ
อ่ะ ถ่ายเลยผมถ่ายวิดีโอ
โอเคเนี่ยเราก็มือกันอีกสองข้างนะดึงพวกออกเลยเนี่ยดินตัวนี้ดินนี่อย่าให้แตกเด็ดขาด
ครับ
ถ้าลงไปนี่เองแล้วก็กบรอบๆหน่อย อันนี้เราอย่าเอาดินใส่มากอย่าเอาดินใส่มากเพราะเราจะค่อยๆเหยียบไปเรื่อยๆ แต่นี่เราก็เหยียบละ เหยียบอย่าให้โพงอ่ะข้างล่างโพงไม่ได้ มันแน่นอ่ะ เรากบ ส่วนใหญ่ก็เหมือนกันคล้ายๆเหมือนกันหมดเลยกันหมด แล้วก็เหยียบอีกทีเนี่ย
มากบนี้หน่อยได้
อันนี้เองฮะเดี๋ยวจอบก็ตามกบอีกที
ครับ
มันปลูก
เดี๋ยวมีจอบตามกบอีกทีหนึ่ง
ง่ายนิดเดียวครับ
เอาจอบจ้างมานี่ก่อนมากบนี่ก่อน
เนี่ยต้นใหญ่ก็เหมือนปลูกเหมือนต้นมังคุดอ่ะ
มากบให้ รอ มาที่นี่เป็นไงบ้างครับพี่
สุดยอดครับ
สุดยอดนะ
ครับ สุดยอด
มาพอดีเลยนะมากำลังปลูกเลย
<laughs> ครับ สวนใหญ่มากครับ
ครับผม
ครับ
อย่าให้เลยข้างบนมากนะฝ่ามือเดียวพอ โคนถ้าเลยมาไม่ได้ลากมือลากฝอยมันหายใจไม่ได้ลึก กบก็มันลึกไม่ได้นะครับตายนะฮะ
ครับ
กบพอดีพอดีดินเดิม
อ๋อต้องให้
ก็พอดีพอดีครับผม
มีอากาศหายใจ
ครับมีพอดีดินเดิมอ่ะ อะไรนะ ลึกไปก็ต้องเคลียร์ออกนะครับ นะพอดีแล้ว เนี่ยเราเคลียร์หน่อยลึกไป อันนี้พอนะ
แค่นี้เองครับ
อันนี้
ง่ายๆ
นี่ดินเดิมไหมนะเห็นไหมแดงๆ
เหมือนเดิม
เดี๋ยวดูว่าพาไปดูเดี๋ยวเพื่อจะ
ขอบคุณ เดี๋ยวดูท่านนี้หน่อยครับ ขอบคุณครับ